คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ส่องหัวใจคนที่อยากมานั่งสบตากับคุณ อ่ะ เป็นยังไงบ้าง เขามองคุณอยู่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย มันมีคำว่ารักเลิกนะคะ ก็มองว่ายังคิดถึงยังนึกถึงนะคะ คุณกับเขาอาจจะแบบ เป็นเหมือนบทเรียนนะคะ ครั้งสำคัญในชีวิตของกันและกันด้วย ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนาะ แต่ก็ไม่เคยเลือนหายไปจากใจนะคะ แล้วตอนนี้บางคนที่บางคนนะ ที่อาจจะไกลกันเนี่ย เขาอาจจะเฝ้ามองคุณอยู่ แอบอยากนึกในใจเหมือนกันว่า คุณน่ะยังคงคิดถึงเขาหรือยังมีใจให้กับเขาบ้างไหมด้วยนะคะ บางคนถ้าไม่ได้ห่างเหินก็คือในเนี้ยมันมีคำว่ารักนั่นแหละนะคะ ก็คงรักแหละ คิดถึงอยากมาเห็นหน้าเนาะ อยากมานั่งสบตา ปิ๊ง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  เออ ยิ่งกลางคืนยิ่งคิดถึงนะนะคะ กลางคืนอาจจะหลังจากแบบเสร็จภารกิจนู่นนี่นั่นนะคะ เวลาได้อยู่กับตัวเองตามตามลำพังเนี่ย คิดถึงนึกถึงนะคะ แล้วแบบว่าอาจจะอยากรู้เหมือนกันว่า คุณน่ะยังคงคิดถึงเขาเหมือนที่เขาคิดถึงคุณหรือเปล่า ส่องหัวใจคนที่อยากมานั่งสบตากับคุณนะคะ ไม่รู้ช่วงนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใครทำงานหนักหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นคุณที่ทำงานหนัก เขาอาจจะเป็นห่วงว่าเธอ พักผ่อนบ้างนะ หาเวลาแบบ ใครอะ work life balance บ้างนะ บางคนอาจจะหักโหมหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ค่ะ อาจจะอยากที่จะได้เวลาพักผ่อนกับคุณ หรืออีกในหนึ่งถ้าแบบว่าห่างเหินกันเนี่ย เขาอาจจะอยากมาปรับความเข้าใจกับคุณนะ ปรับสมดุลในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าเกิดบางทีอะค่ะ เขาเป็นคนที่ทำงานหนักเนาะ เหมือนคุณอาจจะแบบมาเป็นแบบพลังงานดีๆอะค่ะ ทำให้ชีวิตของเขาอะเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ บางคนที่ไม่ค่อยได้สื่อสารกัน หรือขาดการสื่อสารไปแล้วอะค่ะ เขาอยากจะถามถึงนะคะ หรือเข้าไปถึงจิตใจคุณว่าตอนนี้คุณยังรู้สึกรู้สึกยังไงกับเขาบ้างแล้ว คุณยังคิดถึงหรือเปล่า อีกในหนึ่งอะค่ะ บางคนที่ในช่วงระยะเวลาของความสัมพันธ์ที่มันมีแกปมีช่องว่าง เขาอาจได้ทบทวนตัวเองนะคะ เข้าถึงจิตใจตัวเองว่าเออ ตอนเนี้ย คงจะรู้แล้วแหละว่าคุณน่ะนะคะสำคัญกับเขาแค่ไหนเนาะ ส่องหัวใจคนที่อยากมานั่งสบตากับคุณ หัวยุ่ง หัวคุณหรือ หัวใคร หัวใครไม่รู้ผมใครไม่รู้อะยุ่ง เขาอาจจะวันๆอาจจะยุ่งไม่ค่อยเซ็ตผมนะไม่เกี่ยวไม่ใช่เอ่อ บางเคสบางกรณีค่ะอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ต้องสะสางกันอาจจะอยากมาเคลียร์คุณนะหรือเขาบางคนเขาอาจจะรู้ตัวแล้วว่าเขาเป็นคนทำให้เรื่องมันยุ่งนะคะอาจจะอยากมาเคลียร์มาสะสาง ประเด็นปัญหาต่างๆบางเคสเนาะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งยุ่งหรือคุณคุณก็ได้ค่ะอาจจะอยากอาจจะยุ่งยุ่งอยู่แล้วแบบเอออยากจะหาเวลามาได้แบบใช้เวลาด้วยกันจังเลยเนาะยุ่งไงหัวยุ่งไงผมก็ยุ่งได้เช่นกันใครผมยุ่ง เออเขาอยากจะหวีผมให้คุณหรือเปล่า หรืออยากให้คุณหวีผมให้นะคะ อาจจะอยากหล่อหล่อหรือสวยต่อหน้าคุณด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะ เออคิดถึงวันแรกที่ได้เจอกันและได้ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นนะคะหรืออยากที่จะแบบว่าคว้าตัวคุณเข้ามาใกล้ๆมาสบตามองหน้านะคะตาสบสายตานะคะด้วย บางคนเนาะอาจจะอยากมาหอมแก้มก็ มันเพิ่งปีใหม่มาไม่นานใช่ไหมคะยังเพิ่งแบบ ยังกลิ่นอายของเทศกาลเนี่ยมันยังคงอยู่นะคะบางทีเขาอาจจะอยากมาเฉลิมฉลองกับคุณด้วยนะนะคะหรือคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เออเราได้ใช้ร่วมกันเนาะ ส่องหัวใจคนที่อยากมานั่งสบตาคุณเขายังเห็นว่าคุณสำคัญค่ะแล้วคุณล่ะคุณเห็นความสำคัญของเขาบ้างหรือเปล่าบางทีเขาก็ไม่แน่ใจนะคะบางคนบางคนที่ห่างเหินกันไปเนี่ยเขาอยากจะลองเสี่ยงเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะเออบางคนอยากจะลงเข้ามา แข่งขันชิงชัยเพื่อให้ได้คุณมาด้วยบางเคสที่แบบว่าห่างเหินแล้วเขารู้สึกเหมือนเขากำลังมีคู่แข่ง หรือไม่งั้นอีกในหนึ่งก็คือไม่ว่าความสัมพันธ์นี้ต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไงเขาก็อยากที่จะ เสี่ยงเดินทางไปกับคุณเหมือนกันค่ะพร้อมที่จะแบบว่าเทหมดหน้าตักเหมือนกันนะคะและ สองหัวใจคนที่อยากมานั่งสบตาคุณเนาะคุณนะคะอาจจะเคยวางแผนร่วมกันในการใช้ชีวิตคู่หรือแต่งงานกันหรือเขาอ่ะ ก็ยังอยากให้แบบว่า คุณเป็นคนที่เขาจะใช้ชีวิตคู่ด้วยในอนาคตนะคะตกลงปลงใจกันนะคะบางคนอยากจะสื่อสารเข้ามาหาคุณนะนะคะอืม เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจนะแล้วเขารู้สึกว่าเขาเสียใจมากกับสิ่งที่เขาได้เคยทำลงไปไม่แน่ใจว่าเขาจะยังได้โอกาสอีกไหมนะคะแล้ว เขาอะนะบางเคสเขารู้สึกเหมือนเขากำลังมีคู่แข่งหรือคุณกำลังมีใครคนใหม่เข้ามาเขาไม่ต้องการให้คุณอะไปกับใครนะคะ มันมีคำว่า I miss you ที่แปลว่าคิดถึงด้วยแหละเออ คุณกับเขาเคยไปทานอะไรอร่อยๆด้วยกันปะเขาชอบมองเห็นคุณทานอะไรอร่อยๆอ่ะ คุณอาจจะไม่มีฟอร์มนะนะคะ คุณอาจจะมีความเป็นธรรมชาติ เช่น เอิ่ม จะ อะไรเลอะปากบ้างเขาก็มองว่ามันน่ารักเนาะ แล้วก็ เขาอ่ะอยากจะใช้เวลากับคุณมากๆเลยนะ บางเคสมีคำว่าขอโทษเกิดขึ้นค่ะ เขาอาจจะเคยไม่น่ารักกับคุณ เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะขอโทษคุณยังไงดี อารมณ์หึงแรงนะ สองรอบอีกแล้วค่ะ Anyone else นะคะ Are you being with anyone else เธอกำลังอยู่กับใครนะคะ แล้วเมื่อกี้มีใบหนึ่งที่ที่บอกว่า I don't want you to go out with anyone else ไม่ต้องการให้เธอออกไปไหนกับใคร นะคะ แล้วอีกสักใบสิอืม เขาอยากที่จะปรนนิบัติดูแลคุณด้วยความรักความเสน่หาทั้งคืน เล่นปูไต่หรอ หรือจะเล่นหมากรุก ไม่รู้